ทำไมเรียนแล้วลืม อ่านหนังสือเยอะแต่เหมือนจำข้อมูลได้แค่นิดเดียว เรามาชวนคุณทำความเข้าใจว่าทำไมสมองของเราถึงลืมข้อมูลเมื่อเวลาผ่านไป แล้วเราจะต้องทำอย่างไรให้สมองจดจำได้ดีแบบไม่ต้องเสียเวลา กับ The Forgetting Curve เส้นโค้งของการลืมเลือนใน hammyplaylearn with the highlightory EP นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ หัวข้อของเราใน episode นี้ก็คือ The Forgetting Curve เส้นโค้งของการลืม คุณอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Learning Curve หรือเส้นโค้งแห่งการเรียนรู้ ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างการเรียนรู้กับประสบการณ์ แต่ในหัวข้อของเราใน episode นี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงหลงลืมสิ่งที่เราเรียนมา หรือข้อมูลที่เราได้รับมาจึงถูกลืมเลือนไป เมื่อเวลาผ่านไป แล้วเราจะต้องทำอย่างไรไม่ให้ลืมกับ forgetting curve เส้นโค้งของการลืมค่ะ ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง hammyplaylearn ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ และถ้าใครสนใจอยากอ่านบทความ สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ www.thehighlightory.co เราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ description ค่ะ คุณแฮร์มัน เอบบิงเฮาส์ นักจิตวิทยาชาวเยอรมัน เขาต้องการทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงลืม และจะหลีกเลี่ยงไม่ให้ลืมได้อย่างไร เขาจึงได้พัฒนา The Forgetting Curve ขึ้นมาในปี 1885 ระหว่างที่เขากำลังศึกษาวิจัยเรื่องความจำ โดยที่เส้นโค้งนี้จะแสดงให้เห็นถึงข้อมูลที่เราได้เรียนรู้มา จะถูกลืมเมื่อเวลาผ่านไป เป็นเส้นโค้งที่อธิบายเกี่ยวกับสมองของคนเราจะเก็บรักษาหรือลืมข้อมูลที่เรารับมาเมื่อเวลาผ่านไปได้อย่างไรค่ะ ซึ่งเขาได้ทดลองจากความสามารถในการจดจำของเขาเอง ด้วยการเรียนรู้อะไรหลากหลายอย่าง โดยเขาพยายามจะรื้อฟื้นข้อมูลที่ได้เรียนมาหลังจากเวลาผ่านไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่เขาได้ค้นพบจากการทดลองเกี่ยวกับความจำนี้มีสิ่งที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ก็คือ ความจำของเราจะถูกลืมเลือนเมื่อเวลาผ่านไป ถ้าเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่ไม่มีการเรียนซ้ำหรือทบทวน เราจะจดจำข้อมูลหรือสิ่งที่ได้เรียนมาน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ค่ะ ความสามารถในการจดจำของเราจะลดลงอย่างมากหลังเรียนจบ เคยไหมคะ ออกจากห้องเรียนหรือห้องประชุม เราจะรู้สึกเหมือนคืนความรู้ไปในทันที เมื่อเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง สิ่งนี้สามารถอธิบายได้จากเส้นโค้งของการลืมค่ะ เมื่อเรารับข้อมูลมาครั้งแรก เราสามารถจดจำข้อมูลได้ 100% แต่ถ้าเราไม่มีการทบทวนหรืออ่านซ้ำ สมองของเราจะค่อยๆลืมข้อมูลเหล่านั้น ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เราไม่มีการทบทวนเลย เส้นโค้งนี้ก็จะค่อยๆลาดลง ความสามารถในการจดจำของเราก็จะลดลงเรื่อยๆนั่นเองค่ะ เราจะสามารถจดจำสิ่งที่เราสนใจได้ดีกว่าสิ่งที่เราไม่สนใจหรือไม่เข้าใจค่ะ วิธีการรับข้อมูลมีผลต่อการเรียนรู้ วิธีการสื่อสารข้อมูลมีผลต่อการจดจำ ถ้าเรารับข้อมูลที่เข้าใจง่าย ฟังแล้วเข้าใจ เราจะจดจำได้ดีกว่าข้อมูลที่เราไม่เข้าใจ หรือแค่ฟังก็เวียนหัวแล้วค่ะ ความรู้สึกมีผลต่อการจดจำ คุณเอปปิงเฮาส์เชื่อว่าปัจจัยด้านจิตวิทยาอย่างความเครียดและความง่วง มีผลต่อความสามารถในการจดจำค่ะ อย่างเวลาที่คุณรู้สึกเครียด คุณจะจดจำได้ไม่ค่อยดีนัก และยิ่งสร้างความเครียดให้คุณเพิ่มขึ้นอีกค่ะ นอกจากนี้คุณเอปปิงเฮาส์ได้ทำการศึกษาด้วยการให้นักเรียนเรียนในชั้นเรียนครั้งละ 1 ชั่วโมง เป็นเวลา 1 เดือน เพื่อแสดงวิธีการที่สมองของนักเรียนได้รวบรวมข้อมูลที่ได้เรียนมา และข้อมูลเหล่านี้จะถูกลืมไปได้อย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป ก่อนที่จะเริ่มเรียน นักเรียนจะมีความรู้เกี่ยวกับวิชานั้นเท่ากับ 0 หลังจากเรียนจบตลอดทั้ง 1 เดือน เราจะทยอยสะสมความรู้จนเรารวบรวมข้อมูลที่เรียนมาได้ 100% ณ จุดที่เราเรียนจบและสามารถจดจำข้อมูลได้ 100% นี้ จะเป็นจุดสูงสุดของเส้นโค้งค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป นักเรียนไม่มีการทบทวนสิ่งที่เรียนมา ภายในระยะเวลา 2 วัน ความรู้ของเราที่เราสะสมไว้ก็จะเหลือแค่ 50-80% เท่ากับว่าเราลืมไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่งที่เราเรียนมาทั้งหมด เนื่องจากเมื่อเราไม่มีการทบทวนเนื้อหา เป็นการส่งสัญญาณให้สมองเราว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่สำคัญนะ เลยทำให้สมองเราสูญเสียการจดจำข้อมูลเหล่านั้นไปนั่นเองค่ะ เส้นโค้งของการลืมสำหรับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสามารถในการจดจำกับระยะเวลา แรกเริ่มเมื่อเราเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ความสามารถในการจดจำความรู้เป็น 100% นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ 0 เมื่อเวลาผ่านไป 1 วัน ถ้าเราไม่มีการทบทวนหรืออ่านหนังสือซ้ำเลย ความสามารถในการจดจำของเราจะลดลงมาเหลือแค่ 80% แต่ถ้าเรามีการอ่านทบทวน อ่านซ้ำ เราจะสามารถจดจำข้อมูลกลับไปที่ระดับ 100% เท่ากับความรู้ของเราหลังเรียนนั้น ยังคงอยู่และจดจำได้ 100% ค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูจากเส้นโค้ง เมื่อเวลาผ่านไปยิ่งนานวัน เราไม่มีการทบทวน ความรู้ของเราก็จะค่อยๆถูกลืมไปเรื่อยๆ ความรู้ที่เราได้เรียนมาก็จะค่อยๆลดลง แต่ถ้าเรามีการทบทวน เส้นโค้งการลืมของเราก็จะกลับไปแตะระดับที่ 100% ได้ หรือหมายถึงสมองของเราสามารถจดจำข้อมูลได้ 100% ค่ะ การเข้าใจว่าทำไมเราถึงลืม จากการศึกษา The Forgetting Curve สามารถสร้างวิธีการให้สมองของเราจดจำได้ในระยะยาว นั่นก็คือ เว้นระยะอ่านทบทวน เมื่อเราเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือข้อมูลใหม่ๆ เพื่อลดอัตราการลืมด้วยการทบทวน ในช่วงแรก เราควรเริ่มทบทวนตั้งแต่ครั้งแรกหลังจากที่เราเรียนมาค่ะ เพื่อให้ความจำของเรายังจดจำข้อมูลได้อยู่ ถัดมาอีก 2 วัน ทบทวนอีกครั้ง และทบทวนอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป และหยิบความรู้ที่เรียนมาทบทวนซ้ำๆ เพื่อให้ความจำของเราสามารถจดจำข้อมูลได้ในระยะยาว ยิ่งเวลาผ่านไปเราสามารถเว้นระยะในการทบทวนได้นานขึ้น สิ่งสำคัญคือการหมั่นทบทวนความรู้อย่างสม่ำเสมอค่ะ เรียนซ้ำ วิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่เพิ่มการจดจำได้ดี และช่วยให้เราลืมช้าลงด้วยค่ะ ทำให้ข้อมูลหรือเนื้อหาที่เรียนมาเข้าใจง่ายและมีความสำคัญ เราจะยิ่งจดจำได้ง่ายและนานขึ้น เมื่อเรารู้สึกว่าข้อมูลหรือเนื้อหานั้นสำคัญ และมีประโยชน์ในระยะยาว เราจะยิ่งจดจำได้ดียิ่งขึ้น สร้างความท้าทายด้วยการโต้ตอบ การถามตอบเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราเรียนมาจะช่วยกระตุ้นการจดจำได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถจดจำข้อมูลหรือเนื้อหาได้ในระยะยาวค่ะ ดังนั้นจากการศึกษาเรื่อง The Forgetting Curve การใช้เวลาอ่านทบทวนอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญที่จะลดการลืมของเราได้ อย่างการใช้เวลาเพียงวันละ 10 นาทีต่อวัน ด้วยการอ่านสมุดจด โน้ตย่อ หรือหนังสือเรียน เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียนมา คุณสามารถเพิ่มความสามารถในการจดจำความรู้ที่เรียนมาให้ยังคงอยู่ 100% ถ้าเราทบทวนต่อเนื่องอย่างเป็นประจำ เป็นเวลา 1 สัปดาห์ สมองจะใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการบันทึกและจดจำข้อมูลที่เรากำลังทบทวน ถ้าเราทบทวนสม่ำเสมอภายใน 1 เดือน สมองจะใช้เวลาเพียง 2-4 นาทีในการรื้อฟื้นข้อมูลทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่าแทนที่เราจะใช้เวลาในการอ่านทบทวนเป็นชั่วโมงๆ เพื่อทบทวนข้อมูลหรือทบทวนวิชาเรียนต่างๆ เราสามารถใช้เวลาเพียง 10 นาทีต่อวัน ด้วยการทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดเวลาในการอ่านหนังสือ และสมองกลับยิ่งจำได้ดีกว่าอ่านหนังสือนานๆ โดยไม่มีการทบทวนอย่างต่อเนื่องค่ะ กุญแจสำคัญอยู่ที่การทบทวนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อส่งสัญญาณให้สมองของเราจดจำข้อมูล ก่อนที่สมองของเราจะลืมข้อมูลเหล่านั้นไปค่ะ